นะครับ สวัสดีครับก็พบกับช่อง Ta aoi Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำการนะครับเซตนะครับเครื่องเล่น Honda Civic FD นะครับ จากพี่ในกลุ่ม Facebook แนะนำมาเมื่อคืนนะครับ พี่พี่กิฟ FD หรือเปล่านะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาเริ่มวิธีการเซตนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มฟังก์ชันเบสให้หนักขึ้นนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ อย่างนี้ผมจะต่อนะครับ เพิ่มอรรถรสนะครับ นี่ครับ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สายเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ถ้าฟังผมจะต่อกับ YouTube นะครับ ถ้าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มันก็มันจะฟังไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีข่าวพวกอะไรบ้างนะครับ ไม่ค่อยมีเพลงเบสมันจะไม่หนักอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเชื่อมต่อกับ บลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับ ว่าวิธีการเพิ่มเบสนะครับ จากที่พี่ในกลุ่มบอกมานะครับ ว่าเพิ่มยังไงนะครับ มีนะนะพี่ๆในกลุ่มนะครับ กลัวนะครับ ว่ากดไปแล้วระบบต่างๆของวิทยุอะไรมันจะรวนนะครับนะครับ มันจะรวน เดี๋ยวเราผมนะครับ จะทำการนะครับ กดทดลองให้ดูนะครับว่ามันพังจริงหรือว่ามันรวนจริงไหมนะครับ ระบบของเรา มาเริ่มกันนะครับ จากที่พี่ในกลุ่มบอกนะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ เลขหกเลขสี่พร้อมกันนะครับ เรากดแช่ กดแช่เลยนะครับ แล้วกดวอลลุ่มปุ๊บนี่ครับ จะขึ้นคำว่าดิกนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วย แล้วก็กดเลขสี่นะครับ กดเลขสี่ปุ๊บจะขึ้น ดี เอส พี นะครับ flat นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกดเลขสี่ครับ แช่ไว้ ตึ๊ก กดแช่นะครับ นะครับ ขึ้น ดี เอช พี off นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดปิดนะครับ ปิดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็เปิดใหม่ครับ แล้วก็มาจะเปิดเครื่องเสียงครับ ผมเปิด เอ ยู เอ็กซ์ ไว้ ผมจะเปิด YouTube นะครับ ปั๊บ เปิด YouTube นะครับ มือกดไม่โดนนะครับ ก็เปิดเพลงนะครับ นี่ครับ ผมจะเปิดเพลงให้ดูปั๊บ นี่ครับ นะครับ เร่งนะครับ เร่งเสียง นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ
อะไรวะ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ Bass หนักขึ้นนะครับ Bass หนักขึ้นจริงๆนะครับตามที่พี่แนะนำไว้
เบาๆพอ
นะครับ
โอเค Alright
นะครับประมาณนี้นะครับ
คนไหนไม่ได้มากับแฟนแต่มากับเพื่อนส่งเสียงหนึ่งที
เร่งเร่งสุดแล้วนะครับ
พี่ไม่ดี
สี่สิบแล้วครับเร่งสุดแล้ว
มีก็ไม่ได้ดูแต่เธอหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดูหูพี่ไม่ดี
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับไม่รู้ว่าเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับก็เป็นการนะครับเซต นะครับเครื่องเล่น Civic FD นะครับที่ติดรถมานะครับปัจจุบันนะครับถ้าใครไปเปลี่ยนแบบฟอนต์ที่ว่าเป็นทัชสกรีนจอสิบนิ้ว Android นะครับไม่สามารถเซตได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมาเซตนะครับ อัปเดตนะครับ อ่าเขาเรียกอะไร วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ นะครับเพิ่ม เพิ่มฟังก์ชันนะครับอัปเดต คลื่นของมันนะครับ ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย